สวัสดี ฉันลิส จากเมืองเล็กๆในสหรัฐอเมริกา ช่วยกดไลค์และติดตามด้วย ฉันโตมากับเสื้อผ้าที่ปะแล้วปะอีก แล้วก็รองเท้ามือสอง พ่อทำงานหนักหลายชั่วโมงกับงานก่อสร้าง เพียงเพื่อให้เงินพอใช้ บ้านหลังเล็กของเราส่งเสียงดังเอียดอาร์ตราวกับว่ากำลังจะพังลง กับข้าวก็ธรรมดาแล้วก็ซ้ำซาก ถั่ว ข้าวแล้วก็ถั่วอีก ฉันนอนเตียงเดียวกับพ่อแม่พ่อเราไม่มีตังค์พอจะซื้อเตียงแยกให้ฉัน ครั้งหนึ่งตอนฉันอายุ7 ขวบ ก็เกิดอุบัติเหตุกลางดึกแบบฉี่รดที่นอน พอตื่นขึ้นมาเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นฉันก็ร้องไห้โฮ แต่แทนที่จะหงุดหงิด พ่อกลับกอดฉันและเช็ดน้ำตาให้
ไม่เป็นไรนะลิสมันเป็นอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองละ
ถึงแม้ชีวิตจะลำบาก แต่ฉันก็ได้รับความรักเสมอ พอฉันอายุ 16ก็ยิ่งลำบากมากกว่าเดิมเพราะพ่อป่วยหนักจนต้องผ่าตัดหัวใจ
พ่อจะไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรจ้ะ
พ่อทำงานไม่ได้อีกต่อไป แล้วฉันก็ได้งานเด็กเสิร์ฟเพื่อช่วยแม่
อ่ะอุ๊ย
ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ฉันสังเกตเห็นผู้ชายหน้าตาดีอายุไล่เลี่ยกับฉันคนหนึ่งมาที่ร้านทุกวัน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยชุบ
และมักจะจ้องมองฉันทุกครั้ง ช่วงแรกฉันก็ไม่สนใจตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็จะอุ๊ยเธอไม่ต้องเช็ดก็ได้
ฉันไม่เช็ดหรอก
โอ้โอเคใช่ฉันหมายถึงเธอไม่ทำให้หรอกหมายถึงฉันคงโชคดีถ้ามีคนน่ารักในตาสวยๆมาทำให้แต่พอดีมีแต่คนแก่มาทำให้ฉันฉันเปล่าต่อต้านคนแก่นะแต่แบบอายุนิยมก็แย่อยู่
แค่บอกมาว่าทำไมนายยังมานี่ แล้วจ้องมองฉันทำไมนายเป็นพวกวิปริตเหรอ
โอ้ไม่ใช่ฉันมาเพราะเหตุผลบางอย่างแต่ฉันไม่มั่นใจว่าบอกเธอได้หรือยัง
แล้วเขาก็เผ่นไปเลย โคตรจะแปลก เขาหายไปหลายอาทิตย์ ฉันนึกว่าเรื่องจะจบแค่นั้น แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับมา และบอกว่าพร้อมจะคุยแล้ว
ฉันพร้อมจะคุยแล้วโอเคฉันชื่อสตีฟนะและฉันคิดว่าเธอคือหลานของเพื่อนบ้านฉันครอบครัวริชาร์ดน่ะพ่อเธอรวยมากแต่เขามีปัญหากับครอบครัวเลยถูกตัดขาดเธอควรจะรวยมากเช่นกันมันเจ็บปวดที่เห็นเธอต้องดิ้นรนแบบนี้นั่นแหละฉันเลยทนเงียบต่อไปไม่ได้
ฉันคิดว่าเขาเล่นตลกแน่ๆ แต่เขาเอารูปให้ดู ทำเอาฉันช็อกไปเลย นั่นมันพ่อฉันตอนหนุ่มนี่นา ดูมีความสุขดีกับบางคนหน้าคฤหาสน์
ยังมีอีกนะเรามาคุยกันอีกทีหลังเธอเลิกงานไหม
นี่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายเป็นใคร ต้องการจะทำอะไร แต่ช่วยปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะ แล้วฉันก็จากไปก่อนที่เขาจะได้พูดต่อ แต่คำพูดเขาทุกอย่างทำฉันปั่นป่วน ฉันเลยถามแม่ในคืนนั้น
ลิส ดูเหมือนสถานการณ์ของเราจะไม่ดีขึ้นเลย และแม่คิดว่าถึงเวลาที่แม่ต้องบอกหนูแล้วล่ะ ปู่กับย่าหนูรวยมาก แต่พ่อหนูคิดว่าเขาโกงคนอื่น เรียกว่าโจรก็ได้ พ่อพยายามเปิดโปงพวกเขาครั้งหนึ่ง แต่พอพวกเขาจับได้ก็ตัดขาดกับพ่อ หนูอย่าไปบอกพ่อเรื่องนี้เลยนะ แม่มีที่อยู่พวกเขา แค่ไปที่นั่นและพยายามคุยกับเขาดู บางทีพวกเขาอาจจะใจอ่อนลงเมื่อเห็นหนู และอาจจะช่วยพ่อเรื่องผ่าตัดด้วย มันก็น่าลองนะจ๊ะ
นี่ฉันต้องทำอีกหลายอย่างเลย แต่อาการพ่อไม่ดีขึ้น และเราต้องใช้เงิน อาทิตย์ต่อมาฉันเลยตัดสินใจไป เราบอกพ่อว่าได้คอร์สเรียนฟรีที่วิทยาลัยและจะต้องไปนานหลายอาทิตย์วันต่อมาฉันนั่งรถไฟไปอีกรัฐซึ่งปู่กับย่าอาศัยอยู่และไปตามที่อยู่ที่แม่ให้มาฉันกดกริ่งด้วยความประหม่าและพ่อบ้านก็มาเปิดประตู
ที่รักไปไหนกันดีคะวันเนี้ย
ครับ มีอะไรให้ช่วยครับ
สวัสดีค่ะฉันชื่อลิสฉันคิดว่าฉันเป็นญาติกับคนที่อยู่นี่ค่ะฉันเป็นหลานเขา
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ หลานของพวกเขาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว เธออยู่กับพวกเรามาหลายเดือนแล้ว คุณควรออกไปก่อนที่ผมจะโทรเรียกรปภ.
พ่อบ้านปิดประตูใส่หน้าฉัน ฉันเดินออกมาพร้อมกับความสับสนฉันเพิ่งออกมาจากซอยแล้วก็เดินชนสตีฟเข้า
ลิสเธอมาทำอะไรที่นี่
นายว่าฉันมาทำอะไรล่ะ
ไม่ เธออยู่ที่นี่ไม่ได้มากับฉัน
สตีฟพาฉันไปที่คฤหาสน์ของเขาและซ่อนฉันไว้ในห้องนอนเขา
เร็วเข้ามาในนี้
เกิดอะไรขึ้น
มีใครเห็นเธอที่บ้านนั้นไหม
มีแค่พ่อบ้านและเขาก็บอกว่าหลานสาวครอบครัวนั้นอยู่นั่นแล้วพวกเขามีหลานที่ไหนอีกไหม
ไม่พ่อเธอเป็นลูกชายคนเดียวผู้หญิงคนนั้นเป็นหลานตัวปลอมที่ปู่ย่าเธอจ้างมาปลอมเป็นเธอฟังนะตอนนี้ฉันบอกอะไรเธอมากกว่านี้ไม่ได้ฉันแค่หวังว่าเธอจะบอกกันก่อนฉันจะได้วางแผนให้ดีกว่านี้
เอาล่ะไม่ make sense เลยตอนนี้แล้วทำไมนายต้องซ่อนฉันไว้ด้วย
ไม่ควรมีใครเห็นเธออยู่แถวนี้อีกอย่างเธอต้องการที่พักถูกไหมแค่อยู่นี่แล้วเชื่อใจฉันแต่จะว่าไปตาเธอสวยจังเลย
ใช่นายเคยบอกฉันแล้ว
โอ้โอเคขอบคุณนะไม่สิด้วยความยินดีฉันไปหาของกินก่อนอย่าออกมาล่ะ
คืนนั้นฉันนอนบนเตียงสตีฟส่วนเขานอนที่โซฟาแต่ฉันนอนไม่ค่อยหลับมีคำถามคาใจฉันมากมายทำไมปู่กับย่าฉันต้องจ้างตัวปลอมมาแทนที่จะติดต่อฉันด้วยล่ะในตอนเช้าสตีฟแนะนำให้ฉันอยู่ที่คฤหาสน์ด้วยการปลอมตัวเพื่อให้ใครจำไม่ได้
ฉันวางแผนเรียบร้อยแล้วแค่เธอปลอมตัวก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเธอเป็นใครนี่
เขาเอาเสื้อผ้าหลวมๆออกมาจากตู้ตัวเอง
นี่ ถึงเวลาแล้วอุจิฮะ
นายเอางี้จริงดิใครมันจะมาจำฉันได้ฮะแถวเนี้ย
พ่อบ้านอาจจะบอกครอบครัวริชาร์ดว่ามีผู้หญิงลักษณะแบบเธอมาหาเมื่อวานและบอกว่าเป็นหลานพวกเขาเราต้องระวังให้มาก
ฉันไม่มีทางใส่วิกบ้านั่นหรอกนะไปหาซื้อวิกผู้หญิงมาให้ฉันเลยนี่เป็นแผนนายเพราะงั้นนายต้องรับผิดชอบ
ก็ได้เซาซีจังเดี๋ยวไปหาอันใหม่มาให้ก็ได้
เขาไปซื้อวิกสีบลอนด์แว่นตาแล้วก็ชุดเดรสบางชุดมาให้ฉันใส่แล้วเราก็แอบออกมากินข้าวเช้าที่คาเฟ่กันเอาละตอนนี้ฉันต้องการคำตอบว่าทำไมปู่ย่าฉันถึงต้องจ้างคนมาปลอมเป็นฉันด้วย
โอเคฉันจะบอกเธอทุกอย่างเลยทุกคนแถวนี้ต่างก็รู้ว่าป้าทวดของเธอขู่ว่าจะตัดขาดกับปู่ย่าเธอเว้นแต่ว่าพวกเขาจะจัดการให้ถูกต้องกับพ่อของเธอและทุกคนคาดว่าพ่อเธอจะปฏิเสธพวกเขาและไม่กี่วันต่อมาบึ้มพวกเขาก็มีหลานสาวมาอยู่ด้วยแล้วพวกเขาพาหล่อนไปแนะนำกับป้าทวดเพื่อยืนยันว่าพวกเขาได้คืนดีกับพ่อเธอแล้วพวกเขายังปลอมเอกสารตรวจ DNA ขึ้นมาอีกด้วยนะ
นายรู้ได้ไงว่าเธอเป็นตัวปลอม
เพราะฉันแอบได้ยินเธอคนนั้นเถียงกับปู่ย่าเธอคืนหนึ่งเธอกำลังขอเงินจากพวกเขาและพวกเขาก็ตะโกนใส่เธอตราบใดที่แกยังแสดงเป็นหลานของฉันอยู่ฉันก็ใช้เงินแกตอนนั้นแหละที่ฉันเริ่มตามเธอ
โอ้พระเจ้านี่มันต้องทำอีกหลายอย่างเลยนะเนี่ยแล้วปู่กับย่าฉันก็ไม่ได้จะช่วยฉันด้วยเนี่ยใช่ไหมเพราะเขาไม่มีทางยอมรับว่าฉันเป็นหลานหรอกตอนเนี้ยถ้าทุกคนยังคิดว่าเป็นอีกคน
ใช่พวกเขาเป็นคนเลวและจะไม่ช่วยเธอแน่แต่ตัวปลอมน่ะชื่อลิลลี่เธอเรียนที่เดียวกับฉันบางทีถ้าเราสนิทกับเธอได้เราอาจจะขอให้เธอยอมรับว่าปลอมเป็นหลานของพวกเขาถ้าเรามีหลักฐานเอาไปบอกป้าทวดเธอฉันมั่นใจว่าท่านจะต้องช่วยเธอแน่นอน
สตีฟให้ฉันอยู่ต่อตราบเท่าที่จำเป็นเขายังช่วยฉันลงทะเบียนที่โรงเรียนเขาด้วยที่ซึ่งทุกอย่างดูหรูหราและน่าเกรงขาม ช่วงพักเที่ยงฉันนั่งกินข้าวกับสตีฟและเพื่อนๆของเขาในโรงอาหาร จู่ๆก็มีผู้หญิงหย่อนตูดนั่งข้างเขา
โอ้หวัดดีสตีฟวันนี้นายดูดีจัง ผู้หญิงข้างๆนี่ใครเหรอ อย่าบอกนะว่าแฟนนายอะห้ามเลยนะ ในสัญญากับฉันแล้วนี่ว่าจะเดทด้วยกันน่ะ
ไม่ลิลลี่ฉันไม่เคยพูดแล้วก็นี่ลิสเพื่อนฉันเองลิสนี่ลิลลี่จำได้ไหมที่ฉันเคยเล่าให้ฟัง
โอ้นายพูดถึงฉันด้วยเหรอเนี่ย หวานจัง ลิส ช่วยสะกิดความรู้สึกให้เพื่อนสุดหล่อของเธอหน่อย และบอกเขาว่าเราเหมาะสมกันนะ โอเคอ๋ออีกอย่างหนึ่งเธอดูน่าเกลียดดีนะ ซึ่งก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องห่วงว่าเธอจะมาแข่งด้วย
จริงเหรอ แต่ฉันว่าฉันสวยออกนะ และนั่นกวนใจเธอจนเธอต้องมาดูถูกฉันโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้
ไม่ฉันดูถูกเธอ เพราะมีเหตุผล ซึ่งก็เพราะเธอน่าเกลียด ว่าแต่ลิสทำไมเธอมาอยู่โรงเรียนเราล่ะ
ก็มาเพราะอยากมีการศึกษาที่ดีเหมือนคนอื่นไง
ว้าว ฉันพนันได้เลยว่าเธอไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนเรากำลังคลั่งไคล้การเต้น และเธอมีหน้าเรียกว่าตัวเองเป็นนักเรียนที่นี่เหรอ
ท่าเต้นที่คลั่งกันเหรอ โห ฉันอยากดูเธอเต้นจังเลยอะลิลลี่ ลิลลี่ลังเลจากนั้นก็ยืนขึ้นกลางโรงอาหาร
ฮะอยากเห็นเหรอ
เธอเริ่มเต้นท่าประหลาดที่เหมือนจะผสมท่าไก่ย่างกับท่ามาการีน่าเข้าด้วยกัน ทุกคนต่างหยุดมองและเริ่มหัวเราะ แล้วมันก็เริ่มดังขึ้นตอนที่ลิลลี่สะบัดแขนไปมาสุดแรง พอได้สติว่าเธอทำบ้าอะไรอยู่ลิลลี่ก็หยุดชะงักและจ้องมาที่ฉัน
ฮะ เธอคงสะใจแล้วล่ะสิ ที่ทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลกต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนเนี่ย
ที่จริงแล้วเธอทำแบบนั้นเองนะลิลลี่ แต่ไม่ต้องห่วงท่าเต้นของเธอเป็นที่จดจำแน่นอน ตอนนั้นเองลิลลี่ก็จู่โจมและฉันก็ไม่ยอม เราสู้กันเหมือนแมวป่า กระทั่งสตีฟและผู้ชายอีกคนมาจับเราแยกกัน
ฉันจะกลับมาอีกแน่ยีกิ้งก่าแล้วเธอจะต้องเสียใจ
ว้าวฉันไม่คิดว่าเธอจะสู้แบบนั้นเธอโอเคหรือเปล่าอีกอย่างแผนเราคือเข้าหาลิลลี่แต่ตอนนี้เขาเกลียดเธอแล้ว
ฉันรู้ แต่เธอน่ารำคาญมาก และเธอก็ทำฉันก่อนนะแต่ฉันก็น่าจะใจเย็นลงหน่อย ฉันคงจะเครียดก่อนหน้านี้จนเอาไม่อยู่ ฉันจะไปขอโทษเธอแล้วกัน วันต่อมาฉันตัดสินใจไปหาลิลลี่ที่บ้าน เพราะฉันเองก็สงสัยเหมือนกันว่าปู่กับย่าเป็นคนยังไง ฉันซื้อตุ๊กตาฟลามิงโก้เป็นของขวัญให้เธอด้วย และปั้นหน้ารู้สึกผิดเข้าไว้ เฮ้ยลิลลี่ ฉันแค่อยากจะมาคืนดีด้วยอะ
ไม่อะไปซะ ชิวเอ๊ะเดี๋ยวนั่นฟลามิงโก้ปะเธอรู้ได้ไงว่าฉันชอบอะโอเคโอเคเธอเข้ามาได้จะได้รู้จักฉันเพราะว่าใช่ฉันเจ๋งไงแต่จำไว้นะว่าฉันจ้องดูเธอเหมือนเหยี่ยวเหยี่ยวที่ใส่แว่นด้วยเพราะฉันไม่ไว้ใจเธอ
เอางั้นก็ได้ ว่าแต่ฉันชอบกุหลาบที่ติดเสื้อเธอนะ
ขอบใจนะฉันรดมันทุกวันเลยแต่อย่าคิดว่าฉันจะหลงกลคำชมของเธอนะฉันยังไม่เชื่อใจเธอหรอก
นี่ยังแปลกไม่พอหรอกนะ ฉันไม่เคยมีเวลาแย่ๆกับลิลลี่เลยแม้เธอจะบ้าๆแต่เธอท้าฉันเล่นหมากรุกเร็วและชนะฉันทุกตา
และนี่กันนะ เธอเล่นแย่จังรุกคาดใหญ่ขี้แพ้
เอาตามที่สบายใจแล้วกัน จากนั้นเธอก็ให้เราเล่นต่อสับและพอฉันชนะเธอก็คว่ำกระดานซะงั้น
ฉันไม่ชอบเกมเนี้ยเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ฉันลงไปในครัวกับเธอและเริ่มโกรธปู่กับย่าที่นี่พวกเขามีอาหารเยอะแยะเพียงพอจะเลี้ยงกองทัพได้แต่เขาทนเห็นลูกชายตัวเองอดๆอยากๆได้ไงขณะที่ลิลลี่กับฉันหอบอาหารมากมายขึ้นไปบนชั้นเราก็เจอย่ากำลังดุแม่บ้านอยู่หล่อนกล้าดียังไงมาเหยียบชุดฉันน่ะฉันเพิ่งดุเธอไปเมื่อเช้านี่เองนี่ฉันต้องดุเธอวันละ3
ค่ะ
ครั้งหรือไงหรือฉันควรไล่เธอออก
ย่าคะหนูชอบแม่บ้านคนนี้นะคะอย่าไล่เธอออกเลยนะคะอีกอย่างเรามีแขกด้วยนะคะ
ย่าจ้องมาที่ฉันอย่างเย็นชาและหันมามองลิลลี่นี่เธอยังไม่ได้ขออนุญาตฉันเลยนะเวลาจะพาแขกเข้ามาเนี่ย ฉันไม่ต้องการปลิงตะกละมาเกาะติดเธอเพราะฐานะทางการเงินของเราดูหล่อนสิถืออาหารมาเต็มถาดยังกับไม่เคยเห็นอาหารมาก่อนฮะไม่นะคะฉันไม่ไปซะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยฉันมองดูลิลลี่ที่หน้าแดงและเงียบลงและฉันก็วิ่งออกมาจากที่นั่นเลยสตีฟย่าฉันเป็นแม่มดใจร้ายแถมน่ากลัวอีกแต่ฉันคงทำให้ลิลลี่ยอมรับอะไรไม่ได้หรอกฉันน่าจะกลับบ้านซะ
ไม่ เธอไม่ควรยอมแพ้ง่ายๆ เธอต้องเปิดโปงคนเลวพวกนี้ให้ป้าทวดเธอรู้ เธอควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้ลิส
ฉันไม่รู้อ่ะสตีฟนายจะสนใจขนาดนี้ไปทำไม
เพราะว่าไม่รู้สิ ฉันอาจจะชอบพ่อเธอ และฉันทนเห็นเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ไม่ได้ เหมือนนักรบแห่งความจริงประมาณนั้น ฉันอาจจะเป็นเหมือนโรบินฮูดแต่ฉันไม่ได้ขโมยของจากคนรวยไปให้คนจน ก็คงไม่ใช่โรบินฮูดหรอก ไม่เอานะยิ้มหน่อย โอ้ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย เอ้ย ไม่นะ รอยยิ้มกว้างของเธอทำให้ห้องสว่างไปหมดเลย หมายถึงทั้งบ้านเลย ไม่สิ ทั้งซอยเลย โอ้ ไม่ทั้ง
พอแล้วเราไปเดินเล่นกันเถอะตอนที่เราเดินเล่นตามตรอกซอกซอยความกันเองของสตีฟทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วจู่ๆฉันก็ดึงเขาเข้ามาจูบและเขาก็จูบตอบวันต่อมาที่โรงเรียนเรากำลังเดินตรงโถงทางเดินลิลลี่ก็เข้ามาโผกอดฉัน
ฉันขอโทษจริงๆนะที่ย่าฉันทำเมื่อวานน่ะเธอแค่เหม็นใกล้มา
เธออายุจะ70แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แหละเอานะเธอไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกฉันขอโทษที่เขาตะโกนใส่เธอด้วยนะก็เรากำลังสนุกกันแท้ๆเลยแต่ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่ฉันมีเพื่อนเธอนะอย่าเลิกเป็นเพื่อนฉันเลย
เออได้ไม่เลิกก็ได้แต่เราไม่ไปเล่นที่บ้านเธออีกแล้วนะ
ได้เลยฉันก็ไม่ชอบที่นั่นเหมือนกันนี่สาวเธอได้บอกสตีฟยังว่าจะเลิกต้านเสน่ห์ฉันยังไงอะ
เออใช่ฉันกำลังหาทางอยู่ถ้าอยากตีสนิทกับลิลลี่สตีฟกับฉันต้องซ่อนความรู้สึกกันที่โรงเรียนแต่หลังจากนั้นเราจะใช้เวลาสุดพิเศษด้วยกันและเรียนรู้กันมากขึ้น เช้าวันหนึ่งเขาเซอร์ไพรส์ฉันด้วยการพานั่งบอลลูนเราปีนขึ้นไปบนกระเช้าและลอยขึ้นชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้ากัน
ลิส ฉันไม่คิดว่าจะรู้สึกแบบนี้กับใครได้อีก ฉันนึกภาพโลกที่ขาดเธอไม่ได้
สตีฟฉันก็เหมือนกันนายเป็นที่พึ่งให้ฉันผ่านทุกอย่างมาได้ตอนที่เราจูบกันอย่างอ่อนโยนนั้นโลกเหมือนจะละลายไปเลยเหลือไว้เพียงสองเราล่องลอยอยู่ในจักรวาลเล็กๆลิลลี่กับฉันสนิทกันมากขึ้นวันหนึ่งเราตั้งใจจะไปเที่ยวห้างกันหลังเลิกเรียนแต่เธอผิดนัดและบอกว่ามีเรื่องสำคัญต้องทำฉันเห็นเธอออกไปเลยตัดสินใจตามเธอนั่งรถเมล์ไปลงนอกเมืองแล้ววิ่งเข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่รออยู่ที่ป้ายรถเมล์
แม่จ๋าหนูคิดถึงแม่จังเลย
ฉันเริ่มบันทึกทุกอย่างลงในมือถืออย่างลนลาน
นี่เงินบางส่วนนะคะแม่หนูต้องอยู่ที่นั่นอีกสัก2-3 เดือนก่อนที่ครอบครัวเศรษฐีน่าจะจ่ายให้หนูอีก ตอนนี้พอใช้ไหมคะ
พอจะลูกรัก แม่รู้ว่านี่มันยากมากแค่ไหนสำหรับหนู
อย่างน้อยหนูก็ได้นอนเตียงนุ่มๆ กินอาหารดีๆ ได้ไปโรงเรียนดีๆ แต่ก็จริงค่ะ มันยากมากเลยคู่รักแก่ๆที่รวยๆนั่นแย่มาก และหนูก็เกลียดกันต้องไปเจอผู้คนและแสดงเป็นหลานสาวเขาแล้ว หนูอยากให้พวกมันฟันผุเร็วๆ จะได้กินอะไรไม่สนุกอีกเลย
ฉันรีบหลบก่อนที่ลิลลี่จะเห็น วิดีโอนี้จะเป็นหลักฐานที่เพียงพอที่ทำให้ป้าทวดเชื่อฉัน
นี่คือทุกอย่างที่เราต้องการลิสป้าทวดเธอจะจัดงานกาล่าเพื่อการกุศลสุดสัปดาห์นี้และผู้มีอิทธิพลมากมายจะมาร่วมงานด้วยนี่เป็นโอกาสทองที่จะเปิดโปงปู่กับย่าเธอต่อหน้าท่านและคนทั้งโลก
แล้วลิลลี่ล่ะ ฉันจะต้องเปิดโปงเธอด้วยใช่ไหมเหมือนแม่เธอจำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกัน
แต่เธอคือหลานตัวจริงของพวกเขาและเธอสมควรได้รับความช่วยเหลือที่ป้าทวดจะให้เธอด้วยเธอจะมาห่วงคนอื่นตอนนี้ไม่ได้
บางทีเขาอาจพูดถูก ฉันไม่รู้ว่าพ่อจะทนได้อีกนานแค่ไหนกับการรอผ่าตัด สุดสัปดาห์นั้นสตีฟกับฉันไปร่วมงาน ฉันประหม่ามากแต่สตีฟช่วยยืนยันว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ไม่นานหลังจากเราเข้าไปในห้องโถง ลิลลี่ก็คว้าไมค์มาจากเวที
ทดสอบทดสอบลิลลี่สุดสวยอ้าวชัดแจ๋วเยี่ยม
แล้วเธอก็เข้ามาหาฉัน จากนั้นก็ดึงวิกผมฉันอย่างแรงจนหลุดออกมา
ดูสิทุกคน ดูเอาว่านางนี่มันปลอมแค่ไหน ฉันคิดว่าหล่อนเป็นเพื่อน แต่ฉันก็ได้รู้แล้วว่าหล่อนมันนางงูพิษ โอ้ใช่ ฉันเห็นเธอจูบกับสตีฟวันหนึ่งที่สวนสาธารณะนางคนโกหก
โอเคแล้วไง สตีฟไม่ได้ชอบเธอเลย และยังมีหน้ามาเรียกฉันเป็นคนโกหกอีกนะ การที่เธอมาอยู่นี่มันก็เรื่องโกหกทั้งนั้น ใครบางคนในฝูงชนตะโกนขึ้น
พวกเธอเป็นใครกันฮะมาดราม่าอะไรกันนักหนา
ให้หนูบอกทุกคนเถอะค่ะว่าหนูเป็นใคร หนูคือลิส หลานตัวจริงของตระกูลริชาร์ดค่ะ และผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ เธอเป็นนางแม่มดต้มตุ๋น
ครอบครัวริชาร์ดกำลังโกหกพวกเขาตัดขาดกับลูกชายตัวเองเพราะเขาไม่ยอมนิ่งเฉยและต้องการเปิดโปงพวกเขาเรื่องที่ขโมยและโกงมาผู้หญิงบริสุทธิ์คนนี้ต้องอยู่กับพ่อที่ป่วยดิ้นรนเพื่อหาเงินให้พอใช้ในขณะที่ปู่กับย่าของเธอมั่งคั่งแถมยังจ้างเด็กอีกคนมาปลอมเป็นหลานเพื่อกอบโกยจากป้าทวดของพวกเขา
เรื่องจริงเหรอเนี่ยฮะ เรื่องจริงจริงๆเหรอฮะ ทุกคนพากันจ้องมองครอบครัวริชาร์ดด้วยความตะลึงงัน จากนั้นป้าทวดก็ก้าวเข้ามาใกล้ฉัน
เธอเหมือนพ่อเธอจังเลย แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าที่เธอพูดคือเรื่องจริง
ฉันเอาวิดีโอลิลลี่กับแม่ให้ท่านดู แล้วก็เอาผลตรวจ DNA ให้ดูด้วย
แน่ใจเหรอเธอจะเชื่อขอทานต้มตุ๋นใจคดนี่เหรออุ้ย
หุบปากกล้าดียังไง พวกแกนั่นแหละคนโกหก และแกคิดว่าแกกับภรรยาจะหลอกฉันและหนีไปได้เหรอ ใส่หัวไปทั้งคู่เลย เดี๋ยวนี้
ปู่กับย่าฉันเริ่มคร่ำครวญและขอร้องท่าน แต่ป้าทวดของฉันยังยืนกราน และทั้งคู่ก็ออกไป แล้วจู่ๆลิลลี่ก็โมโหขึ้นมา
อ้าวลิส มีบางอย่างเกี่ยวกับสตีฟที่เขายังไม่ได้บอกเธอนะครอบครัวของริชาร์ดและพ่อสตีฟเคยเป็น partner และพวกเขาก็ขโมยมาจากพ่อเขา เกือบจะพังชีวิตเขาไปหมดแล้วนะ แต่ถ้าให้ฉันเดานะ ที่สตีฟพาเธอมาเปิดโปงพวกเขาที่นี่คงทำเพื่อแก้แค้นให้ตัวเองมากกว่าทำเพราะเป็นห่วงเธอ
ฉันมองสตีฟแบบคาดไม่ถึง ไม่ นายทำทั้งหมดนี่เพราะนายคือนักรบแห่งความจริง และเพราะนายรักฉันใช่ไหมสตีฟ สตีฟนิ่งงันไป แล้วน้ำตาฉันก็รื้นขึ้นมา ตอนนั้นเองที่ป้าทวดของฉันเดินเข้ามา
มากับฉันสิที่รัก
ฉันพูดปนสะอื้น ตอนนี้อะไรอีกคะชีวิตไม่อยากเห็นหนูมีความสุขใช่ไหมหนูอยากกลับบ้านแล้ว
ฉันจะพาเธอกลับบ้านเองหลานรัก ตอนนี้หนูเป็นครอบครัวฉัน ฉันจะดูแลหนูเอง
วันต่อมาทุกคนต่างพูดถึงเรื่องอื้อฉาวนั้นลิลลี่และปู่ย่าฉันถูกจับในข้อหาฉ้อโกงแล้วฉันก็กลับบ้านไปกับป้าทวดหนูคิดถึงพ่อกับแม่ที่สุดเลยป้าทวดฉันช่วยจัดการเรื่องผ่าตัดในทันทีซึ่งมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีหลังจากพ่อพักฟื้นจนหายแล้วป้าทวดก็ยืนกรานว่าจะให้มาอยู่กับท่านและอยากให้พ่อมาร่วมทำธุรกิจท่านอยากได้ใครสักคนที่ซื่อสัตย์และตั้งใจทำงานอย่างพ่อพ่อยอมรับข้อเสนออย่างซาบซึ้งแล้วชีวิตเราก็พลิกผันเราร่ำรวยสุขภาพดีและมีความสุขแต่ฉันอดคิดถึงสตีฟไม่ได้แต่บ้านั่นก็ไม่โทรมาหาฉันด้วยซ้ำวันหนึ่งเราได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นลิลลี่ที่ดูทุกข์ใจ
ได้โปรดขอร้องล่ะให้อภัยฉันเถอะฉันเพิ่งออกจากคุกมาด้วยการประกันตัวแม่ฉันใช้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อฉันได้ออกมาแม่เคยเป็นแม่บ้านของครอบครัวริชาร์ดและเราจำเป็นต้องใช้เงินมากฉันเลยยอมปลอมเป็นหลานพวกเขาได้โปรดเธอไม่สามารถต่อสู้คดีนี้ได้
ฉันอดสงสารเธอไม่ได้เธอเป็นแค่เด็กจนๆคนหนึ่งที่มีความต้องการและปู่กับย่าฉันก็เอาเปรียบพวกเขาป้าทวดฉันยอมความให้เธอและเรายังช่วยเธอเรื่องเงินด้วยไม่กี่อาทิตย์ต่อมาพ่อกลับบ้านมาพร้อมกับแขกคนหนึ่งสตีฟ
ลิส ฉันไม่มีอะไรจะพูดมากมาย แต่ใช่ ฉันพาเธอมาที่นี่เพื่อเปิดโปงปู่กับย่าเธอ เพราะฉันอยากแก้แค้น แต่ระหว่างนั้นฉันก็หลงรักเธอเข้า ที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะขอโอกาสอีกสักครั้ง
สตีฟฉันเจ็บปวดมากนะตอนที่รู้ความตั้งใจของนาย แต่ลึกๆแล้วฉันรู้ว่าระหว่างเรามีบางอย่างพิเศษถ้าไม่ใช่เพราะนายครอบครัวฉันก็ยังลำบากอยู่เพราะงั้นเราค่อยเป็นค่อยไปดูอีกทีแล้วกันว่าจะเอาไงต่อนะ
ได้ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนเต่าเล่นโยคะหรือหอยทากไปพักร้อน แต่เอาจริงๆนะ ฉันพร้อมทุ่มเทเพื่อทำให้เธอกลับมาเชื่อใจอีกครั้งถ้าเธอยินยอม
ฉันยิ้มให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มให้ฉัน